เอาละครับ <laughs> ตัวแรกครับ เอาอีกครับเอาอีก
มาแล้วมาแล้วปลานินปลานิน้
โอ
โอ้
ยโอ้ย
โอ้ ปลายังอ่ะ
ได้การได้การ เอา
ฟังเด้อ
ขนาดหลุด
มาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
คนข้อเหล่า
โอ้
โอ
ฟังเอา
ยไม่
้ย
ข่อยสิว่
เยี่ยมๆเลยดิตัวนี้
ใหญ่เลย
ากินสุราเมาลงมาแล้วจังสี
โอ้ยคือฝนตกว่าเมื่อนี่ เป็นไดเนาะว่าสิไปตึกป่านี่ ไหนมันจะได้ตึกป่าเนาะ เอ้า สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เดี๋ยวผมพาไปตกปลาหมอนะครับหลังบ้าน มาดูอากาศมัน ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วก็ฝนตกเยอะเลย เดี๋ยวรอสมาชิกเข้ามาอีกหนึ่งคนครับเดี๋ยวไปตกปลากันครับ เอามาบ้านก่อน
มาข่อยที่แดดอยู่นะ
มันก็ซักก็ตกนี่แหละ
ของสอง
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นยังไงเอายังมา
เนี่ย
อันใส่ขาวหรือใส่ยังหัน
บ่ขาวแล้วบ่มีขาวแล้วเจ้า
ว้ายตายแล้ว
มาเจ้าขาวมา
มา
บนฟาร์มเฮาเด้
เดี๋ยวให้เด็กน้อยไปซื้อไหม
บ่ขาวบ่กินเหรอ
มานั่ง แล้วก่อนมายังครับมื้อนี้
โอ้จะมาซิดปลาเข็งเด้อบ่เนี่ย
คิดว่าสิมานอยู่บ่ล่ะมื้อนี้
โอ้เลิกบ่ให้ดีเด้นี่
โอ้ย
ออกสวยเว้ย
แบบนี้แหละปลากินดีเนี่ยแบบนี้ละเดี๋ยวถ้าเบิ่งกันเนาะเอาไปนั่งกินกาแฟก่อนเนาะ
โอ้ของก็กินมากาแฟกันได้ไป
เอาเป็กปึกจังหน่อยก่อน เนาะ
สิดปลาย
เอาเข้าไปก่อน
รู้ว่ามันจบไม่นานเนาะ อืมเขาจบแล้วเขาก็ไปเรียนเน็ต3 ปี แล้วก็มาเรียนเฉพาะทาง
ว่า ฝนยังตกอยู่ ไปเลยบ่
ย่างเลยฝนไม่กินนะ
โอ้ความตั้งใจเนี่ย ที่ได้อยู่บ่ล่ะ
โอ้งามเลย รถตู้เนี่ย นี่นะบอกคนไทยเอาแบบนี้ รวมสองคันเลยคันเดียวด้วยลุงไทยเลยว่า คันยังไง ไปยังมาก็ได้
เชื่อ กินไก่เนี่ยนะก่อนกินปลาเนี่ย นี่ เอาเลย นี่นะครับไม้เฮา
นี่นะ
ใส่คอเตรียมไว้ใส่เงือมาเด้
มาหาตัดไอ้คันเบ็ดก่อนครับ
อมาเด้อพวกซ้ำเสียน้อยเบาเศร้าจี
บ่มีคันเบ็ดครับ เนี่ย สวนหลังบ้าน
ผู้มีหีมีนมมาลองเรือไปน้ำอาย
นี่ครับบ่มีอยู่ในร่องนั่นสิมาตึกอยู่นี่ต่อ
สิพานางเดินถ่ายลำโค้งของพี่ไปหอดแก่งลีผีบอนน้ำตนตาตึงอายสิดึงน้องไว้อายสิไทยน้องพร้อมจังซ้อมเล่น นี่แม่ฝงคุณนายเอ๋ย เอ๋ย เอ๋ยเอ๋ยเอ๋ยนอ ละไปห้อยคดห้อยโค้งลงสู่พนมเปญกายหอดเมืองเขมรกะลองมาเบิดแล้วแถวเมืองแก้วปักใต้ให้ฟ้องกำไสงอนบอนสามเหลี่ยมกลางดอนอายกะลงลองแล้วบ่ปานน้องผู้ลองน้ำบาดนี้ซ้ำสิไปลองหูคองไปสองคนน้องเฮาเที่ยวดูของเล่นของเหม็นก็มีพร้อมซ้อมดูคือหากไผ่ ของใหญ่ๆน้อยๆก็เห็นแล้วคู่สู่แนวของเป็นแป้วลายแน่คือตุ๊กแก่ของแปะแปะโนโน ก็ลองมาเบิดเกียงได้ยินเสียงเขาเว้าว่าเมืองอุบลนี่ของใหญ่ แถวขอนแก่นเมืองคอนบ้านไผ่ มีแต่ของใหญ่ๆหมอลำเคนอยากพอ
เป็นไงพี่สน
ย่อขางอ่างทางเบิ่งเด
มานบ่ ว้าย้
ทางเบิ่งเด้
แม่นซะบ่
นอ
ปกติมันก็ตบตบตบอยู่เลย
ใจเย็นๆ มันเลิกเด้
ใช่ป่ะ
เบ็ดเฮานี่สิบ่ใช้ทุ่นเลย สังเกตเบิ่งสายเนี่ยมัน สายแล่นเลย ซิดโลด บ่มีการใช้ทุ่น ซื้อเหยื่อมาผิด ต้องเปลี่ยนเหยื่อใหม่ เอาละครับ <laughs> ตัวแรกครับ ปลาเข็งปลาเข็ง ปลาหมอใหญ่ พอได้อยู่ครับ ได้อยู่หมานแล้วมาแล้ว มาซิกไม่ตามมาแล้วครับ
โกมองโกมอง
พี่เตี้ยคนเซอร์เซอร์ครับโกมองครับ มาโดนแล้วบ่พี่เตี้ย
มาครึ่งชั่วโมงแล้ว
ได้จักตัวละ
ยากเลยวันขึ้นจะโตเลยเนี่ย
ฮะ โอ้ยมันสายมันใหญ่พดบ่
คิดยากไปหมดเดียว
พี่ชนเป็นไหน
มันได้อยู่ในตัวเขาบ่เอา
เจ้าตัวน้อยๆบอกให้เอามาเกาะนี่ปากคอนี่
มีตัวหน่อย เออไปปล่อยไป 3-4 ตัวแล้วเนี่ย
เอามาโหลดเอามาโหลดเอามาเด้อ เอาลองขี่กระเดือนมึงดู ไปขุดขี่กระเดือนมาครับ นี่ เต็มเลย
ดูสิเนี่ย ของดีตัวนี้
อยู่นี่ละ ลองมึงเด้อ
เทียบเป็นตัวแล้วบ่
บ่เอาจักหน่อยละ มันที่ข้าวมันที่ยังบ่ แม่น ปลาสะใหญ่ออกมาหมดล่ะ
เทียมสิบ่
ได้หมด
ของเมือง
ลองเบิ่งครับ
ที่จะมาไม่แต่เด็กเก็บไว้แต่ตัวน้อยกินเลย จะว่าหัวควันสิ
เอาได้แล้วบ่นี่ โอ้ตัวบักใหญ่หนึ่ง มึงดูมึงดู
การอยู่คนมีแต่ตัวซ้ำนี่แหละเขาบ่เอาเนี่ย
เอามา แขนสองแม่
เอา แผ่นสองกับแผ่นสองไป
พี่โอ้
เอาผมถึงมือคุณละ ปวด ว่ากันซ้ำเลย
เอามาแล้ว มาตองใหญ่ ใหญ่สำไหน <laughs> ถามใจเธอดู อ๋อได้ปนอยู่ตัวนี่ โอ้ยมาหลังกันหมูนี่หมานกันหมูเนาะ ได้การได้การ เอา
ขนาดรุด
มาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
โอ้ยให้ม่ๆเยี่ยมๆเลยนี่ตัวนี้
โอ ย โอ้ บักไงเลย
รุดพ่อ ทุกคนเนี่ย
ได้ปลานินมาพ่อเมื่อกี้นี่ทายบ่ทันผุด อ๋อถูกบักใหญ่เลย อ๋อเริ่มหมาแล้วแดดออกนี่เอาดู ง่ายแล้วครับง่ายแล้ว บ่หมานเลย หลังบ้าน ง่ายไปท้ายสระครับ มึงดูสิหมานปันได้บาน ลมตกแล้ว มาเด้อ โอ้ยหมาย สุดยอด สิทธิ์ประคอ เอาละเบาะปลดละเบาะ นี่ เอาบาย
แต่ละคิม
กี้นี่มาตึกแป๊บเดียวไหมสองตัวเลย
ฟังโนนบ่คือฟังนี่
ฟังไหนก็ได้ ฟังนี่ละหมาน นี่แหละครับนี่แหละครับ ไม้นี่ละ เดี๋ยวลองเบิ่งเด้อมันสิหมานมันได้โอ้ยปลาบ่อนพุ่น เอาแล้ว ปลาเข็งปลาเข็ง มาเร็วครับได้ผลได้ผล เอาอีกครับเอาอีก
บัวนวลมันเต็มพอดีเลยนี่ เอ้าบัวก็มีกินบ้านนี่
โอ้ยใหญ่ใหญ่
ว่าไงจะเอาขึ้นได้บ้านนี่
มาแล้วมาแล้วปลานินปลานิน โอ้หมานหมานหมาน หุยหุยลุดลุดลุด ไปมันจมดินเลย ไปแล้วไปแล้ว ดึงไหมดึงดึง ของผมโอ้ยหลุด โอ้ย เอาไหมเอาไหม ดึงคามือคุณ มันเห็นว่าสายแรงย้อนลงไปอีก ไปแล้วไปแล้ว โอ้ยห่างเลย ปลาหน่อยว่าวะ ลองดู ลงบอลหลุมเดียวกันนี่ ถ้าพวกกินแสดงว่ามันไปแล้วไปหมดแล้ว
ยังนี่ทานนี้ก็ได้
ได้หมด ปลาสวายมันเข้ามาเลย ไปอีกวะ แลนแม่
อ่ะ
โอ้ยปลาคือตื่นใหญ่แท้ ไปแล้ว หามไง โอ้ย เข็งหน่อย โอ้ยปลาตองหน่อยอีกแล้ว
ตองปะตอง
คือหมานแท้กับปลาตองนี่
ไม่ใช่กินแต่ปลาตองลาบเด็
ลาบลาบ
ลาบไปจะย่างอีกแล้ว
เอาได้การได้การ เตรียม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 อย่าเฝ้า อย่าเฝ้าอย่าเฝ้ามันลากอีกเทื่อนึงก่อน เดี๋ยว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 
ลาบก็จะลงกิน
ลากก่อนลากก่อน
แปลกว่าอยู่แถวนี้มีปลาตอง ปลาตอง
บ่เอิด
ครับอีก
ไปอีกแม่ ก็เงียบ อายุ เอาเลยซิดซิด เร็วเร็วเร็วติดปะ ติดปะ
ติดติด
ติดปะ
ติด
โอ้ย โอ้ย
ดึงแห้งเลยวะ
โอ้ยตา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 ย โอ้กลางบ่อไงลงตามไปกินไหมปลาเค็งหน่อย กี่ห้าย่านตาย ตื่นครับเลย ผลงานได้หลายมันได้แหละมึงดู
พอแล้วเนี่ย3 โล
พอแล้ว โอ้ โอ้หลายตัว
พอได้เมาอยู่
ปลากระสงพร้อม พอได้กินพอได้กิน ตัวสุดท้ายเนาะบาทเนี่ย ได้แล้วเมื่อเลย
ลำลองมูลเขาลองแล้วที่เขตตายสิลองโค้ง มูเขาเลาะเรียบทรงลงลองหน้าว่าผมว่าไปมันนาลองโค้งแนวนั้น อัศจรรย์แต่คงข่อยลอยลงขึ้นมันมวนส่วนสหายและพวกเพื่อนไปลอยเล่นจะมวนหมลองอยู่หานเขาต้มเอากลมหนึ่งมาวางเล่นโซดาบางบางลองคอลองคอห้องเอาของมากับแป้ บแจมกันไปน้ำแน่ลาบซอยแซ่กะไดบีหันตื่มน้ำโคคันนาอีกกำ30กีบมาพันปานสวรรค์เมืองแม่แม่นใจละพอหมอยจังคอยลอยคงเล่นเย็นใจให้มันสวงควงอีหนูน้อยน้อย
โอ้ยปลาบ่กินคนก็กินคือเอาตัวแค่นี้เนี่ย
อ้ายสินั่งอยู่ท้ายคอยงัดหางเรือมือกะจับหิมเหือจ้องแอวพนางไว้ น้ำโขงไหลลงทอง
ไปตกบ่น่ะ
คอเย็นยาวยาวเห็นผู้สาว
เอาตัวสุดท้ายเลยสิเมื่อแล้วนี่ตัวเดียว
โขงของไฟตื่นเต้นลอยลองมื่นเมาเอาผู้สาวมาลอยน้ำลูกคำไปน้ำหอมซ้อมดู
กันก่อนนะเขากราบ
ลงคอหอน
เต้นขึ้นมาดูปลาทั้งฟังพี่
คือคังยอม
เต้นขึ้นไม่จับซื่อๆนี่
จังคอยย่างไว้ลอยลองไปน้ำกันเอาหมูหันเป็ดหันลองลอยไปน้ำหอม
ไม่ใช่
ซ้อมมันไหลเลี้ยว
เมีย ใส่กระเกียดที่หามันเลย
บ่อยู่เห็นพอเท่าว่ามันมูเห็นน้องมีเอาว่ามันอายลายซ้ำหน่วยตาเห็นผู้สาวปานนางฟ้าอยากขึ้นขี่คือเฮืออยากเพื่อนางคือมอนเมฆติ่งแห่นั้นแล้วจังเกี่ยวเหือลงแกงโหเย็นเราเย็น เด็กเด็กมาจังคอยโยมเอาขาป่ายกายเหือก่อนสิลองทุกเมื่อแก้เสือออกให้มันหมดบดจังเก่งออกน้ำจังนำหัวลงแกงน้ำแดงแดงเลี้ยนเลื่อยโซดาเย็นน้ำแน่อยากให้
ขยับเข้ามาใกล้เข้ามาเรื่อยๆเลย
น้ำแข็ง
โอ้ย แล้วกันเลย ไปแล้วครับเมื่อแล้วครับกับคนงาน ฟัง2 โลนี่แหละครับ ตามไปเบิ่งผลงานครับ หมานหมานหมาน นะ กันใส่ประคอ
ลไปห้อยคดห้อยโค้งลงสู่พนมเปญไปห้อยเมืองขเมรกะลองมาเบิดแล้วแถวเมืองแก้วปักไตให้ฟ้องคำใส่หอนบอนสามเหลี่ยมกลางดอนไอ้กระโดดลองแล้ว ลองน้ำตาที่ซ้ำสิไปลอง
เมืองปลามาเมืองปลา ได้หลายปานได้
ของแม่นก็มีพอซ้อม
เออเต็มพอดีได้ป่ะ
น้อย แล้วสู่แนวของเป็นแก้
โอ้ หลายเติบตัวเลย เต็มเลย โอ้วังบัก2 โลพุ่นเด้อ
เอาตัวผู้นะเอาตัวหนึ่งตัวไหนก็ได้ตัวสามเอา
ไหน
ไอ้ตัวนั่นแหละตัว370นั่นแหละ
180มีป่าวะเดี๋ยวดู
อืม ถามเขามันเป็นตัวผู้หรือตัวเมียไหม
โอเคครับ จบทริป ตึกป่าหลังบ้านครับผม
อืม
200